โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีมื้อนี้ P.Pett มากินเฝอฮ้านอ้ายบัตรอีกละเด้อเนาะเฝอแซ่บฮ้านอ้ายบัตรท่านผู้ชมอันนี้ก็คือผักกับแกล้มเนาะแล้วก็มีต้มเปื่อยนำเนาะพิเศษเนาะฮ้านของเพิ่นจะมีต้มเปื่อยแซ่บๆแบบนี้ไว้คอยบริการเนาะเฮาสั่งซื้อกินได้เลยหรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อต้มเปื่อยเด้อแซ่บนัวอีหลีนี่มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอก็สั่งมากินจานหนึ่งเนาะนั่นกินอันนี้ก่อนฮองท้องก่อนเด้อเฝอค่อยมาทีหลังเนาะสั่งต้มเปื่อยมากินก่อนของแซ่บมาเนาะบัดนี้เฝอก็มาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเฝอก็กินต้มเปื่อยก็กินมื้อนี้นะสุดคุ้มอีหลีเฝอแซ่บคันผู้ใดมักเฝอสายเฝอสายก๋วยเตี๋ยวก็มาฮ้านเพิ่นได้เลยเด้อเพิ่นจะให้ตอนหลายเนาะให้เนื้อหลายหลายเด้อท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บแล้วก็นัวถึกใจตอนก็หลายแบบนี้เลยแหละเนาะมากินเด้อท่านผู้ชมเด้อแซ่บๆนำกัน